สวัสดีค่ะ ลายนี้ใช้ pattern 2แถวนะคะ ขึ้นห่วงด้วยตัวเลขที่หารด้วย2ลงตัวและบวกด้วย1ค่ะ ตามตัวอย่างนี้ใช้15ห่วงนะคะ เริ่มต้นแถวแรกเลยค่ะ แถวแรก ให้เริ่มต้นด้วย purl 1ห่วงนะคะ จากนั้นให้ knit 1ห่วงแล้วก็ purl 1ห่วงนะคะ แต่จะเป็น knit ที่ด้านหลังนะคะ ก็คือปกติเราจะ knit อย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่เราไม่ knit อย่างนี้เราจะเป็น knit ข้างหลัง ก็คือเสียบลักษณะอย่างนี้ นะคะ knit 1ห่วง แล้วก็ตามด้วย purl 1ทำซ้ำตรง knit ข้างหลัง1ห่วง แล้วก็ purl 1ห่วงไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ knit ข้างหลังทำอย่างนี้นะคะ knit purl 1ห่วง knit กลับให้ดูนะคะ ถ้าปกติเราไม่ต้องกลับแล้วก็ ทำคล่องแล้วก็เสียบอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้หันข้างหลังให้ดูจะได้เห็นชัดๆอะค่ะ ว่าเราเสียบแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่2นะคะ แถวที่2ก็ง่ายๆค่ะ นิดทั้งแถวค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลัง ก็เป็นแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ